สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มื้อนี้นะครับบรรยากาศคึกคักนะครับงัวงัวหลายนะครับ งัวงามๆก็หลายนะครับมื้อนี้นะครับงัวผอมงัวโค้งก็มีนะครับได้เลือกนะครับ นะครับมักแบบใดเลือกกันนะครับหลายหลายพี่น้องนะมื้อนี้นะครับอากาศเย็นๆนะครับลมกรรโชกมาสองสามมื้อแล้วนะครับลมกรรโชกแรงนะครับ สามมื้อแล้วนะครับอากาศหนาวนะครับ อ๋อนะครับ งัวเนื้อนะครับงัวผู้งัวเนื้อหมื่นสองนะครับ สูงเกือบร้อย สูงร้อยยี่สิบห้าบวกแต่ร้อยสามนะครับ นะครับหมื่นสองนะครับบ่อ้วนปานใดนะครับ เอาสาวใหญ่ สาวใหญ่สามหมื่นสองเลยนะครับ สูงแต่ร้อยห้าสิบกิโลกรัมครับ ครับ นมมีห้อยดูดอยู่นะครับเป็นแม่แยกลูกนะครับนางเป็นแม่แยกลูกท้องว่าง ว่าใส่สามหมื่น พูดอะไรว่าจะขายหมื่นหนึ่ง นะครับ ยางเลาะเบิ่งเอ้างัวดำก็มีเด้อ มื้อนี้ผู้ชมหลายอยู่นะครับมื้อนี้ผู้ชมหลายอยู่นะครับงัวได้ขายหลายอยู่นะครับ เล่นะครับเล่ เล่แม่แยกลูก
แม่แยกลูก
แม่แยกลูกท้องว่างนะครับ
หมื่นหกพัน
หมื่นหกพันครับ ครับขาดจำเลียงจังหน่อยนะแม่แยกลูกท้องว่าง สูงประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับ หมื่นหกหมื่นหก แม่ลูกค่าจังหวัดแม่ลูก
ห้าสอง
สองหมื่นสอง สาวสองไปแล้วนะ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับแดงๆนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบ สาวสองสาวสองนะครับ แม่ลูกลูกแม่ ครับ ท้ายืนงามเนี่ยครับท้ายืนงามนะเล็บดีนะครับ ครับไทยกลางๆนะครับ เขาสามกันน่าจะลูกตัวที่สามนะ ประมาณนี้แหละ อ่างเขาดูนะ นมดีนมซีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามสองสี่
สามสองสี่
ศูนย์ห้าแปด ศูนย์ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ศูนย์ห้าแปดน่าสนใจเข้ามาสอบถามเนี่ยนะครับ แม่ลูกครับสาวสองนะครับ อันนั้นหมื่นหกนะครับ หัวจ่อยนะครับหัวแม่แยกลูกท้องว่างนะครับ หัวโค้ง เดี๋ยวไปรอเบิ่ง เอฟซีว่าอยากเบิ่งงัวงามๆเนี่ยหาเบิ่งงัวงามๆนะ ขายแต่งัวจ่อยงัวห่างหลาย นะครับ หรือสาวน้อยหมื่นหกเปอร์เซ็นต์นะ หนุ่มน้อยๆหมื่นห้าร้อยนะครับ สูงร้อยยี่สิบครับหนุ่มน้อยสูงร้อยยี่สิบราคาหมื่นครับ หมื่นหมื่นครับ หมื่นสองเหมือนนะครับแม่ ครับแม่แยกลูกครับ แม่แยกลูกนะครับสูงร้อย สามสิบห้าบวกหมื่นสองปลาหน่อยจะได้สิบสองครับ สาวหน่อยจังหวัดครับป่า
สอง
สิบสองนะครับ
ตัวเทิกเลยครับ
โอ้ตัวเถิกป่ะนะครับอ่ะหนุ่มน้อยลอยเนื้อ หมื่นสองหมื่นสองนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับรอเด้ครับ ปักมุม ไข่สองหน่วยอยู่นะครับส่วงดีนะครับ รอรอนะครับ
คุยกันได้คือเก่าครับ
นะครับ
ห้องซื้อ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ฮะ
มีเบอร์ติดต่อป่ะครับ จำได้ป่ะ
เบอร์ติดต่อ
ครับ จำได้ป่ะ
ศูนย์แปดสองสอง
ศูนย์แปดสองสอง
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดเอานะ หนุ่มน้อยลอยเนื้อ สิบสองหันปลาน้อยจากแดนครับรอรอเนี่ยครับ มุมมุม ตัวแม่จักบาทครับ
ตัวแม่ก็สิบสองครับ
สิบสองกันครับ
ตัวได้คุยกันได้
อ่าผู้ใดนะครับอ่ะ แม่สิบสอง หนุ่มหน่อยกับสิบสองคือกันนะครับ เดี๋ยวนี่เดี๋ยว นะครับ โครงสร้างดีเนี่ย โครงสร้างดีนะครับ เขาก็ ประมาณ ได้จักลูกนะได้สามลูกเป็นนะครับ ประมาณนี้แล้วมั้ง
สาม
ประมาณลูกสามเลยนะครับ เบิ่งเขาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ
นี่นะบ้างนี่นะมันสูงงามมัน
นะ นะ
ใหญ่
นะครับโครงสร้างเนาะหมื่นสอง นะครับ ซื้องัวแบบนี้หมื่นสองใครก็ไปซื้องัว <laughs> จอยแบบ <laughs> เนื้อแห้งเหลือแต่กระดูก นะครับ นะครับ แม่มุมเครื่องดำนะครับหมื่นสองเหมือนครับ ลูกประมาณสามตัว แม่ลูกหมื่นเก้านะ หมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับแม่ลูกลูกตัวเมีย
ไปว่าเจ็ดพัน เก้าพันห้า เจ็ดพันไป
สูงประมาณร้อยสามนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกร้อยสามสิบนะครับ
เจ้าก็เมื่อเฮียนก็ได้ไหมที่นางไม่คอยก็ได้น้ำเจ้านั่น แต่ว่าเราดี โอ้ ผมเคยกันนะด้วย เจ้าก็จะว่าเศร้าเฮ็ดเศร้าสองผมว่า
อืม แปดพันห้าซื้อกันนะครับ ครับ แปดพันห้าแน่นเนื้อเนื้อแน่นแน่น ไปแล้วนะครับได้กันสองหนุ่ม <laughs> นะ สองตัวนะครับ เก้าพันนะครับสองตัวหมื่นแปดนะครับคู่นี้หมื่นแปดนะครับ เป็นตอนราคากันอยู่นะครับ งัวใหญ่งัวงามสูงร้อยสี่สิบห้าบวกแต่ร้อยห้าสิบนะครับ แม่แยกลูก สดๆอยู่เด้แม่แยกลูกสดๆสาวหน่อยนะครับสาวหน่อยน้ำงาม ครับ สาวหน่อยเจ้าบาทครับสาวหน่อย
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันนะครับลูกสาว เค เอฟ สามลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท
สองหมื่นเก้าพันนะครับร้อยสี่สิบประมาณนะครับ แน่นดี
ดีครับพี่น้อง เรื่องอยู่เนี่ยเนาะ
หนังหนาดีนะครับหนังหนาดีชีดใหญ่นะครับเครื่องดำๆนะครับ เครื่องดำๆนะครับ นมดีนมซีนมดำนะครับ สาวเก่าสาวเก่า แม่แยกลูก
แยกลูกเวลาลูกแยกมื้อนี้แหละลูกเพิ่น
ค่าฉบับนะครับ
ราคาเดียวกันละสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพันครับใหญ่นะแม่แยกลูก
ราคาเดียวกันพี่น้องมากแยกเอาเลยครับ
ลูก ลูกเล็ก เขามันจะได้กันเดียวนะครับ เบิ้งเขาทั้งหมด
ว่าหาเมื่อกว่าคนละพี่น้อง
ใหญ่นะครับเล็บงามนะครับหนังหนาดีนะครับ
ประกันเนี่ยตอนนี้ให้พี่น้องว่า
บือเรื่องมีนมซีนะครับนมสวยเครื่องดำนะครับ
เบอร์โทรติดต่อครับผมศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หกสนใจโทรมาสอบถามนะ
โทรมาสอบถามเลยครับผม
ผมมาคุณพี่น้องครับติดต่อมาง่วงงามๆง่วงงามๆเต็มๆครับสาวเก้าสาวเก้าพี่น้อง
สองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องต่อรองได้ครับผม
ครับ ใหญ่ๆ
อันนี้แม่แยกลูกก็เพราะ
อันนี้ก็ขายเบียดราคาเนื้อใช่ไหมงาม ครับ ขายเบียดราคาเนื้อเลยนะ แม่แยกลูกท้องว่างนะครับ ในห่างกันตั้งต่อเลยครับ สองหมื่นหกพันสามร้อย
ยังไงอ่ะวัวพวกเจ้ายังไงมันก็ชื่อทุกยังไงเป็นเสือลูกจะเป็นแฟงไหมติดกันที่ ลูกด้วยเอา เอาไม่ต้องใส่เนื้อ
อ่ะ เอามันได้งัวเนื้อหลายนะ ในห่างกำลังซื้องัวเนื้อนะครับคุณเมาหลายนะได้สิบเอ็ดตัวแล้วนะใหญ่เงี้ย ครับเศร้าหาครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกใหญ่ยาวนะครับ ราคากันอยู่ นะ ครับ เศร้าหาเศร้าหานะครับ ที่ได้กันหมด สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะจบแล้วนะครับ ไปเวียดนามนะครับ สูงนะสูงกว่าหัวนะร้อยแตะร้อยห้าสิบ ครับ เวียดนามซื้อวัวเนื้อนะครับ สูงไงวะ ได้กันปะจบปะ แปดพัน เจ็ดพัน สาม